สามัญญผลสูตร สามัญญผลสูตรมีเรื่องราวเป็นหลักฐานให้สันนิษฐานได้ว่าเกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าอชาตศัตรูขณะเมื่อพระพุทธองค์มีพระชนมายุกว่า72พรรษาแล้ว เวลานั้นเจ้าลัทธิทั้งหกซึ่งมีอายุมากแล้วยังปักหลักประกาศคำสอนอยู่รอบๆกรุงราชคฤห์ครบทุกคน เรื่องณสวนมะม่วงของหมอชีวก ครั้งหนึ่ง พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่สวนอัมพวันของหมอชีวกโกมารภัจใกล้กรุงราชคฤห์ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จำนวน 1,250 รูป คืนวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันอุโบสถ ขึ้น15ค่ำเดือน12เป็นวันสุดท้ายของฤดูฝน ดอกโกมุทหรือบัวแดงเบ่งบานเต็มที่ พระจันทร์เพ็ญเต็มดวง พระเจ้าอชาตศัตรูบุตรพระชนนีทรงพระนามว่าเวเทหิ เป็นราชธิดาแห่งพระเจ้าโกศล ทรงรู้สึกรื่นรมในพระทัยเป็นพิเศษ ภายใต้แสงจันทร์นวล ทรงดำริอยากจะได้เข้าไปหาสัมมณะ หรือพราหมณ์ที่น่าเลื่อมใสสักท่าน เมื่อรับสั่งถามราชอำมาตย์ผู้ใกล้ชิดว่าควรจะไปหาใครดี ราชอำมาตย์ได้กราบทูลให้เสด็จไปหาศาสดาทั้งหก คือ 1. อุรณกัสสปะ 2. มัคคลิโคสาร 3. อชิตะเกสกัมพล 4. ปกุทะกัจจายนะ 5. สัญชัยเวลัฏฐบุตร 6. นิครนนาตบุตร โดยยกย่องศาสดาแต่ละท่านว่าเป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ มีคณาจารย์มีชื่อเสียงมีเกียรติเป็นเจ้าลัทธิ มหาชนนับถือเป็นผู้เฒ่าบวชนาน แต่ละศาสดาที่ราชอำมาตย์กราบทูลเสนอให้เสด็จเข้าไปหานั้น พระเจ้าอชาตศัตรูได้สดับก็ได้แต่ทรงนิ่งไม่แย้มโอษฐ์ว่ากระไร ในเวลาเดียวกันนั้นหมอชีวกก็นั่งเฝ้าอยู่ใกล้ที่ประทับด้วย พระราชารับสั่งขึ้นว่า เหตุใดหมอจึงได้แต่นั่งนิ่ง ทรงเรียกขานด้วยคำว่าชีวกผู้สหาย หมอชีวกจึงได้โอกาสกราบทูลให้ทรงทราบว่า ขณะนี้พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่สวนอัมพวันพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ขอจงได้เสด็จเข้าเฝ้าเถิด พระราชารับสั่งให้จัดขบวนช้างชุดใหญ่ทันที ได้เสด็จประทับช้างไปยังสวนอัมพวันในคืนนั้นเอง เมื่อเสด็จเข้าเขตสวนอัมพวันซึ่งมีแต่ความเงียบสงัด พระองค์ทรงเกิดอาการหวาดหวั่น จนพระโลมชาติชูชัน ขนลุก ไม่แน่พระทัยในสภาพรอบพระวรกาย เพราะทรงรู้สึกว่า สวนอัมพวันที่เสด็จอยู่ขณะนั้นช่างเงียบวังเวงอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่มีวี่แววอะไรแม้แต่น้อยว่าจะมีผู้คนอาศัยอยู่ ทรงอดถามหมอชีวกไม่ได้ว่า ได้ลวงพระองค์มาให้ข้าศึกปลงพระชนหรอกหรือ เหตุใดจึงว่ามีภิกษุเป็นพันรูป กลับไม่ได้ยินเสียงไอเสียงจามหรือเสียงพึมพำแม้แต่น้อยนิด หมอชีวกกราบทูลให้ทรงเบาพระทัยว่า ไม่มีภัยอันตรายใดได้หรอก พลางชี้ให้ทอดพระเนตรแสงไฟวับแวมข้างหน้าว่า นั่นไฟที่โรงกลม กระบวนช้างยาตราไปจนสุดทางเดิน พระราชาจึงเสด็จลงจากหลังช้าง ทรงพระดำเนินตามหมอชีวกไปยังโรงกลมนั้น ขณะนั้นพระพุทธองค์ทรงประทับนั่งพิงเสากลางของโรงกลม ผินพระพักไปทางทิศบูรพาท่ามกลางภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ พระเจ้าอชาตศัตรูเข้าไปยังที่ประทับ ทรงชำเลืองเห็นภิกษุสงฆ์นั่งสงบนิ่งเหมือนห้วงน้ำใส ก็ทรงรำพึงขึ้นว่า ขอให้เจ้าอุทยภัตของเราจงสุขสงบอย่างภิกษุสงฆ์ที่นี่เถิด พระพุทธองค์ตรัสถามขึ้นว่า ความรักก็ยังตามพระองค์มาหรือ พระราชากราบทูลว่า เจ้าอุทยภัตคือพระโอรสของพระองค์ เมื่อหม่อมฉันได้เห็นภิกษุสงฆ์อยู่สงบกันดีเหลือเกิน ก็นึกถึงลูก อยากให้เขาอยู่สุขอย่างภิกษุสงฆ์ที่ได้เห็น คำสอนของเจ้าลัทธิทั้งหก หลังจากทรงอภิวาทพระพุทธองค์ ทรงน้อมอัญชลีไปทางภิกษุสงฆ์และประทับนั่งลงแล้ว พระเจ้าอชาตศัตรูได้ทูลขอโอกาสถามปัญหาเรื่องหนึ่งว่า อะไรคือประโยชน์ที่เห็นได้อย่างทันตาสำหรับการบวชเป็นสมณะ อะไรคือสามัญญผล ทรงประสงค์จะได้เห็นชัดๆเหมือนกับการเล่าเรียนวิชาชีพต่างๆซึ่งเมื่อได้เล่าเรียนแล้วก็นำมาประกอบอาชีพเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตตนเองและญาติมิตรได้อย่างที่เป็นกันอยู่ทั่วไป ก่อนจะทรงตอบปัญหานั้น พระพุทธองค์ทรงย้อนถามพระเจ้าอชาตศัตรูก่อนว่า ปัญหานี้เคยทรงถามสมณพราหมณ์พวกอื่นมาแล้วหรือยัง พระราชากราบทูลว่าได้เคยถามเจ้าลัทธิทั้งหกแล้ว พระพุทธองค์ทรงขอให้ตรัสทบทวนว่าได้รับคำตอบมาอย่างไร พระดำรัสทบทวนของพระเจ้าอชาตศัตรูมีดังนี้ ปุรณกัสสปะตอบว่า การกระทำทั้งหลายไม่ว่าจะดีหรือชั่วนั้น ไม่เป็นบุญไม่เป็นบาป แนวคำสอนของเจ้าลัทธินี้เรียกว่า อกิริยทิฏฐิ คือเห็นว่าการกระทำไม่มีผลเป็นบุญหรือเป็นบาป มัคคลิโคสารตอบว่า ความเศร้าหมองและความหมดจดของคนเรามีขึ้นได้เอง ไม่มีใครทำขึ้นได้ และไม่มีใครช่วยใครได้ ไม่มีเหตุปัจจัยอะไรที่จะทำให้สิ้นทุกข์หรือบรรลุนิพพานได้ ไม่ว่าศีลหรือตบะใดๆ ก็ไม่มีพลังให้เกิดการบรรลุธรรมได้ ถึงเวลามันก็เป็นไปเอง เวียนว่ายตายเกิดไป สักวันหนึ่งก็บริสุทธิ์ขึ้นมาเอง คำสอนแนวนี้เรียกว่า อเหตุกะทิฏฐิ คือเห็นว่าอะไรจะเกิดก็เกิดเอง อะไรจะเป็นก็เป็นเอง ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยเป็นแรงผลักดันได้ อชิตะเกสกัมพลตอบว่า อะไรอะไรก็ไม่มีจริง ไม่ว่าจะเป็นทาน การบูชา การทำความดีความชั่วต่างๆ โลกมนุษย์ สัตว์ บิดามารดา สมณพราหมณ์ ชาตินี้ ชาติหน้า การทำบุญทำทาน ล้วนเป็นเรื่องของคนโง่คิดกันขึ้น คนเราตายไปแล้วก็หมดสิ้นแค่ตาย ไม่เป็นอะไรต่อไปได้อีก คำสอนแนวนี้เรียกว่า นัตถิกทิฏฐิ และอุเฉททิฏฐิ ปกุทะกัจจายนะ ตอบว่า มีสภาวะธาตุแท้ดั้งเดิมของสิ่งทั้งหลาย7อย่างที่เป็นอยู่ มีอยู่โดยธรรมชาติของมัน ไม่มีใครไปทำอะไรมันได้ คือ ดิน น้ำ ไฟ ลม สุข ทุกข์ และชีวะ เมื่อมีการฆ่าชีวิต ก็ไม่มีผลอะไร มีดที่ตัดศีรษะก็สักแต่ว่าเป็นของมีคมอย่างหนึ่งที่แหวกผ่าลงไป ในสภาวะทั้งเจ็ดเท่านั้นเอง แนวคำสอนอย่างนี้อยู่ในประเภท นัตถิกทิฏฐิ นิครนนาตบุตรตอบว่า นิครนมีความสำรวมระวังสี่อย่าง คือ 1. สัพพวาริวาริโต แปลกันว่า เป็นผู้ห้ามน้ำทั้งปวงก็มี เป็นผู้ขัดขวางการทำบาปด้วยข้อปฏิบัติสำหรับขัดขวางบาปทั้งปวงก็มี 2. สัพพวาริยุตโต แปลว่า เป็นผู้ประกอบการด้วยน้ำทั้งปวงก็มี เป็นผู้ประกอบในธรรมอันเป็นเครื่องประกอบเพื่อหมดบาปก็มี 3. สัพพวาริทุโต แปลว่า เป็นผู้กำจัดด้วยน้ำทั้งปวงก็มี เป็นผู้กำจัดบาปด้วยข้อปฏิบัติอันเป็นเครื่องกำจัดก็มี 4. สัพพวาริปุโต แปลว่า เป็นผู้ประพรมด้วยน้ำทั้งปวงก็มี เป็นผู้เข้าถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์ด้วยธรรมอันเป็นเครื่องป้องกันบาปก็มี ข้อปฏิบัติทั้งสี่ประการนี้ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า จตุยามสังวรลัทธิ ไม่ปฏิเสธเรื่องกรรม แต่แนวทางปฏิบัติและความมุ่งหมายต่างจากหลักกรรมของพระพุทธศาสนา สัญชัยเวลัฏฐบุตรตอบว่า ไม่มีอะไรที่เป็นความจริงตายตัว คำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่จึงใช้ไม่ได้ และจะบัญญัติเรื่องอะไรลงไปแบบตายตัวก็ไม่ได้ สรุปว่า ไม่มีคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่สำหรับทุกเรื่อง แนวคำตอบนี้เรียกว่า วิเขปิกลัทธิ คือไม่ชี้ชัดอะไรลงไป ตรงกับปรัชญา วิมตินิยม ของตะวันตกสมัยปัจจุบัน ซึ่งปฏิเสธความเป็นไปได้ของความรู้ เห็นว่าคนเราไม่มีทางรู้ชัดในธรรมชาติที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ พระเจ้าอชาตศัตรูกราบทูลว่า พระองค์ได้เข้าไปถามปัญหาเรื่องนี้กับเจ้าลัทธิทั้งหกนั้น ถึงที่อยู่ของแต่ละท่าน ซึ่งล้วนแต่มีสำนักอยู่ในราชคฤห์ แต่แล้วก็ไม่เคยได้รับคำตอบที่ตรงประเด็นให้เป็นที่พอใจ เหมือนถามถึงมะม่วง แต่คำตอบที่ได้รับคือขนุน สัมมลอ พระองค์ถามเรื่องสามัญญผล กลับตอบด้วยเรื่องลัทธิของตน แต่ก็ทำใจได้ว่า ไม่ควรจะไปรุกรานสมณะหรือพราหมณ์ในราชอาณาเขต เมื่อไม่พอใจในคำตอบก็แล้วกันไป ประโยชน์ในความเป็นสมณะที่เห็นได้อย่างชัดเจน พระพุทธองค์ทรงตอบปัญหาในเรื่องสามัญญผลที่พระเจ้าอชาตศัตรูทูลถาม ด้วยการจัดลำดับตั้งแต่ต่ำไปหาสูง สรุปรวมได้3หมวดคือ 1. เมื่อออกบวชเป็นสมณะก็เป็นการยกฐานะของตนให้สูงขึ้น คือเคยเป็นทาสกรรมกรหรือชาวนาของพระราชา ก็จะได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพจากพระราชา 2. เมื่อเป็นสมณะได้อบรมจิตด้วยสมาธิก็จักได้ฌานและ กำจัดกิเลสอย่างกลางได้ 3. เมื่อปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกก็จะได้บรรลุถึงวิชชา8ไปจนถึงบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ รายละเอียดในพระดำรัสตอบมีดังต่อไปนี้ สามัญญผลที่1ทรงถามพระเจ้าอชาตศัตรูว่า ถ้าทาสกรรมกรของพระองค์มานึกว่าที่ตนเกิดมาเป็นทาสกรรมกรรับใช้พระเจ้าอยู่หัว ก็เพราะพระองค์ได้ทำบุญไว้มาก เราก็ควรได้ทำบุญบำเพ็ญบารมี เพื่อจะได้เป็นอย่างพระองค์ในชาติต่อไป เมื่อคิดดังนั้นแล้วทาสกรรมกรนั้นก็ออกบวชเป็นบรรพชิต เมื่อทรงเห็นเขาบวชแล้วอย่างนั้นจะทรงเรียกเขามาเป็นทาสกรรมกรอีกหรือไม่ พระราชาทูลว่า จะทำอย่างนั้นไม่ได้เลย พระองค์เสียอีกที่จะต้องแสดงความเคารพ และถวายการอุปัฏฐาก และดูแลคุ้มครองเขาให้ดี พระพุทธองค์ทรงชี้ว่า นี่แหละ คือค่าของความเป็นสมณะที่เห็นได้ทันทีประการหนึ่ง สามัญญผลข้อที่2ทรงถามพระเจ้าอชาตศัตรูว่า ถ้าชาวนาและคฤหบดีซึ่งเสียภาษีอากรเพิ่มรายได้แก่พระองค์มาคิดว่าตนก็เป็นมนุษย์ พระองค์ก็เป็นมนุษย์ แต่สถานภาพต่างกันอย่างนี้ก็เพราะพระองค์ทำบุญไว้มาก จึงลงความเห็นว่า ถ้าได้ทำดีไว้ก็จะได้ไปเกิดอย่างพระองค์ แล้วตัดสินใจออกบวช เมื่อพระองค์เห็นชาวนาและคฤหบดีนั้นเป็นบรรพชิต จะมีพระบัญชาให้เขากลับมาเป็นชาวนาและคฤหบดีของพระองค์อีกหรือ พระราชาทูลว่าเป็นไปไม่ได้ พระองค์ต่างหากจะกราบไหว้ลุกรับถวายอาหารบิณฑบาตรักษาคุ้มครองเขาอย่างดี พระพุทธองค์ทรงชี้ว่า นี่ก็คือสามัญญผลประการหนึ่ง สามัญญผลข้อที่3พระเจ้าอชาตศัตรูทูลถามว่า สามัญญผลที่เห็นได้ทันตาซึ่งดีกว่านั้นมีอีกหรือไม่ พระพุทธองค์ทรงตอบด้วยการยกกรณีบุคคลที่เลื่อมใสศรัทธาในความตรัสรู้ของพระองค์ และบุคคลผู้นั้นก็ออกบวช ประพฤติปฏิบัติตามพระองค์ ได้รักษาจุลศีล มัชฌิมศีลและมหาศีล ได้สำรวมอินทรีย์คือระวังไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นเพราะตาเห็นรูปหูฟังเสียงเป็นต้น มีสติสัมปชัญญะในทุกอิริยาบถ สันโดษพอใจเท่าที่มีในจีวรและบิณฑบาต ไม่สะสมให้เป็นภาระ เหมือนนกที่มีเฉพาะปีกเป็นภาระ ไว้บินไปไหนต่อไหนได้ อยู่อาศัยในเสนาสนะอันสงบสงัดเพื่อปฏิบัติธรรม เพียรกำจัดนิวรณ์5ประการให้ได้แล้วเจริญสมาธิจนบรรลุปฐมฌาน นี่คือสามัญญผลที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตปัจจุบันประการหนึ่งของผู้เป็นบรรพชิต สามัญญผลข้อที่4ทรงชี้ไปที่การบรรลุฌาน ตั้งแต่ทุติยฌานไปจนถึงจตุตถฌาน ต่อจากนั้นก็น้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะให้รู้ว่ากายประกอบด้วยอะไรบ้างตามความเป็นจริง นี่เป็นสามัญญผลที่สูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ซึ่งบรรพชิตสามารถจะบรรลุได้ภายในชาตินี้ สามัญญผลข้อที่5ทรงชี้ไปที่การเข้าถึงวิชชา8เริ่มตั้งแต่เพื่อเนรมิตรูป อันเกิดจากใจที่เรียกว่า มโนมยรูป รูปนั้นมีอวัยวะครบทุกอย่างเหมือนรูปจริงของตน แล้วน้อมจิตไปเพื่อแสดงฤทธิ์ต่างๆ เพื่อทิพยโสตหูทิพย์ เพื่อเจโตปริยญาณยังรู้จิตของผู้อื่นได้ เพื่อบุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติก่อนๆได้ เพื่อจุตูปปาตญาณ รู้การเกิดการตายของสรรพชีวิต ด้วยทิพยจักษุ และเพื่ออาสวัคยญาณคือตรัสรู้อริยสัจสี่ เป็นพระอรหันต์นี่คือสามัญญผลสูงสุดที่จะเกิดแก่บรรพชิตได้ บาปปิตุฆาตของอชาตศัตรู เมื่อได้ทรงสดับพระดำรัสตอบเรื่องสามัญญผลจากพระพุทธองค์แล้ว พระเจ้าอชาตศัตรูก็ทูลชมเชยว่า เป็นพระดำรัสที่แจ่มแจ้งอย่างยิ่ง และครั้งนี้เองที่ได้ทรงขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตก่อนที่จะกราบทูลอีกว่า ความผิดที่พระองค์ได้ปลงพระชนพระราชบิดาคือพระเจ้าพิมพิสารนั้นเป็นเพราะความโง่เขลาด้วยหวังเป็นใหญ่ ความผิดนั้นตราตรึงอยู่ในชีวิตของพระองค์อยู่ตลอดเวลา ขอให้พระพุทธองค์ทรงรับทราบในความผิดนั้นด้วยเพื่อจะได้สำรวมต่อไป พระพุทธองค์ทรงรับสั่งว่า เมื่อทรงรับสารภาพเพื่อการสำรวมต่อไป ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมในวินัยของพระอริยะ หลังจากพระเจ้าอชาตศัตรูเสด็จกลับไปแล้ว พระพุทธองค์ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า พระราชานั้นถูกโค่นทำลายเสียแล้ว ถ้าพระองค์ไม่ปลงพระชนพระราชบิดาก็จะได้สำเร็จธรรมเป็นโสดาบันณที่ตรงนี้เอง จบสามัญญผลสูตร